โอเคครับผม สวัสดีครับกลับมาอยู่ในเกม Battle Cat อ่ะวันนี้อยู่กับด่านที่มีชื่อว่าความย้อนแย้งของปาปูครับผม ไอ้เจ้าตุ๊กตาเทพยักษ์เนาะจะไหวไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับ ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับไป อ่ะมันมีเงื่อนไขก็คือใช้ได้แค่ rare กับ super rare เนาะก็ ประมาณนี้มั้งผมลองดูก่อนครับ ถ้าไม่ไหวก็ ลาก่อนครับผมอ่ะไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับไป อ่ะเจ้าปาปูมันตีไม่แรงเนาะแต่มันตีติดพิษนี่แหละปัญหาเลยครับมาละ คนที่กันพิษได้ก็นี่ครับรถไฟไปชนก่อนเลย แล้วก็นี่ครับผมไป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 แคนแคนครับผมไป โอเคครับอือหือ จะไม่ไหวตรงเจอพวก relic นั่นแหละไอ้บ้าเอ้ยอ๋อโหมาละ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 อ๋อเต็มเต็มครับ ไม่เป็นไรครับ ใส่บอกก็กันพิษอยู่ได้อยู่ครับได้อยู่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 ไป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  ต่อไปไซบอก ได้อยู่ครับ แต่มันก็ตีแรงกันนะเนี่ย ตอนแรกก็นึกว่ามันไม่แรงครับมันแรงกันนะเนี่ยเอาไงดีอะ โอ้ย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 ติดพิษมาได้แหละติดพิษมาได้ปัญหาเลยครับ ไปไปไซบอกตบไป ได้อยู่ครับหวังพึ่งไซบอกอย่างเดียวละ รถไฟครับผมชน โอเคครับฟาร์มตังไว้ก่อนครับไซบอกตบไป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 น้องตบไปตบไป หวังพึ่งแค่ไซบอกตบอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย <laughs> ไม่พึ่งใครแล้วครับ โอเคตบไปน้องไซบอกตบรัวๆครับ ตบไปนั่นแหละทำ damage มาไปครับ ดีมาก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  ค่อยๆตอบมันไปครับค่อยๆตอบมันไป แล้วก็รถไฟไปชนครับผมนั่นแหละค่อยๆตอบไปครับทำอะไรไม่ได้แล้วครับ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ครับต้องจะตอดไปเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วครับ โอเคตีไปตีไปไซบอก ฟาดไปน้องฟาดนั่นแหละดีมากโอเคครับประมาณนี้ครับผมเจ้าเดลิเวอรี่ครับ ทำ damage หน่อย นิดเดียวก็ยังดีครับโอเค buff damage มาแล้วแปลว่าใกล้ตายละ พอ buff damage มาก็ เถื่อนเอาเรื่องกันนะเนี่ย ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ชนไปไหวอยู่ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าไม่รู้ครับตบไปรัวๆน้องตบตบตบโอเคโอเค อ๋อฮอย ตบตบไปตบไปตบไป น่าจะเพครับผม เรียบร้อยแน่ๆ เหล็กนิดนึง ดีนิดนึงเรียบร้อยแพ้ดีครับเดี๋ยวคอยดูก่อนครับว่าเลือดมันเหลือเท่าไหร่ โอเค22นะเดี๋ยวผมยัด damage เลยแล้วกันนะ โอเคครับเดลิเวอรี่วิ่งไปนั่นแหละประมาณนี้ครับผมได้อยู่ได้อยู่เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยโอ้โหเฮ้ยโอ้โห ได้แย่ละแย่ละแย่ละเฮ้ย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 เดลิเวอรี่เดลิเวอรี่ ทรงไม่ดีครับทรงไม่ดีครับทรงไม่ดีครับโอ้โหเรียบร้อยแพ้เฉยเลย เฮ้ยเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ผมว่าได้อยู่นะเหลือ 2% ใกล้ตาย มาใหม่อีกรอบหนึ่งครับผมไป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 เหมือนเดิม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 เรลิเวอรี่ไปก่อนเลยครับ โอเคครับผมประมาณนี้ครับไปไปรถไฟครับ อ่ะประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ให้มันเข้ามาเดี๋ยวมันเข้ามาบ้านเดี๋ยวเข้ามาบ้านโอ้มันตีโดนบ้านผมแล้วอ่ะโอ้สุดท้ายก็ลืมเปลี่ยนปืนใหญ่อีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย อ่ะได้อยู่ครับรถไฟไปชนไป โอเคปืนใหญ่ไปครับนั่นแหละนั่นแหละปาดไปปาดไปปาดไปไซบอกปาดไป เดลิเวอรี่วิ่งไปครับ ประมาณนี้ครับรถไฟไปครับ โอเคเดลิเวอรี่วิ่งไปเพิ่มครับผม ได้อยู่ครับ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  ปาดไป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  โอเครถไฟชนดีมากดีมากดีมากทำ damage ไปทำ damage ไป ปืนใหญ่ไปก่อนครับเคลียร์ลูกน้องให้หน่อย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นั่นแหละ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 รถไฟครับผมเดลิเวอรี่ครับ นั่นแหละตีไปตีไปตีไปรัวๆรัวๆมัน buff damage มาแล้วแปลว่าใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับผมเนี่ยใกล้ละรถไฟไปครับชน ได้อยู่ ได้อยู่เคลียร์ลูกน้องมันโอเค โอเคปัญหาคือ เจ้าหมาเนี่ยแหละไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ไปครับไปครับไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อยเดี๋ยวรถไฟครับน่าได้อยู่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  หาจังหวะเหมาะๆปล่อยเดลิเวอรี่ครับผม บึ้มมา บึ้มมาโอเคเดลิเวอรี่วิ่งไป วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปน้องดีมากดีมากตีไปตีไปตีไปรถไฟ โอเคครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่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 เดลิเวอรี่เดลิเวอรี่ปืนใหญ่ไปก่อนครับ ลูกน้องมันตัวปัญหาเลยครับรถไฟไป ไม่ดีละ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 โอเคอีกนิดนึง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 โอเคมันน่าจะใกล้ตายแล้วครับมันน่าจะใกล้ใกล้แล้วโอเคครับเรียบร้อยจบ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 ไปเคลียร์บ้านมาเลยครับไปเคลียร์บ้านมาเลยครับตอนนี้ อ๋อมันก็ไม่ได้ยากขนาดนี้นะ จบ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 ไปจบบ้านเลยครับจบบ้านเลยครับ โอเคครับผมโอเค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  เคลียร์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  ก็ง่ายอยู่ครับง่ายอยู่ครับ มาเอามาเลยครับ1 ล้านเสียของไปเยอะอยู่แต่ก็โอเคครับคุ้มค่าอยู่ครับ ได้มา1 ล้านครับผมแล้วก็ไปด่านต่อไปครับ โอเคครับผมมาต่อที่รอบที่2ครับมา ดูซิว่าจะไหวไหมเอาอีซานางิมาด้วยเนาะแล้วก็เวก้าครับ โอเคครับผม พอเห็นไอ้บ้านั่นผมเปลี่ยนเลยครับไม่ได้แน่นอนครับสู้ไม่ได้แน่นอนครับ อ่ะเจ้าเทพีไปก่อนเลยครับนี่แหละตัวจัดการมันเนาะป่าตังครับ น่าจะได้อยู่ครับผม โอเคไหวอยู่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 แล้วก็กระเป๋าตังอีกหนึ่งรอบครับ เสียบไปเลยน้อง เสียบไปโอเคครับประมาณนี้ครับ อะไรวะนั่นอะเฮ้ย มันเป็นยักษ์ใช่ไหม โอ้โห โอ้โห ทรงไม่ดีละเอาไงดีอะ เอาไงดีอะ อิซานางิไม่น่าไหวมั้ง โอเคครับแคนไปก่อนครับผมเอาแคนนั่นแหละไปเคลียร์ก่อน แล้วเจ้าบอสมันจะมาตอนไหนเนี่ย ตบไปนั่นแหละประมาณนี้ครับ แล้ว carry ครับผม carry ไป ไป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 ไซบอกไปครับ ประมาณนี้ครับผม ได้อยู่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 เสียไปมันก็ไม่ได้อึดขนาดนั้นครับ ปัญหาคือแพะโอเค โอเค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 เสียบน้องเสียบนั่นแหละไป แล้วก็ถ้าปล่อยอิซานางิได้ก็น่าจะเคลียร์ชิวๆครับ ไปครับไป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  โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ 4,500 4,500 อีกนิดหนึ่งครับผมเสียบ อิซานางิไปครับมา น่าจะพร้อมละน่าจะพร้อมละเสียบ ประมาณนั้นครับ โอเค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  ประมาณนี้ครับผมไปเจ้าเทพีไปเพิ่มครับ ได้อยู่ได้อยู่ใกล้ถึงบ้านละใกล้ถึงบ้านละอ่ะมันมาแล้วแฮะ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ เหมือนอย่างที่คิดโอเคทำไมมีไอ้บ้านั่นล่ะเฮ้ย ข้อสวยละ สวยละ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 เสียบไปซานางิเอาไปก่อนคือกระแทกไปครับ โอเคโอเคโอเคเสียบไปซานางิเสียบเสียบเลยน้องเสียบดีมากดีมากดีมากอ่ะประมาณนั้นครับโดย carry เผาไป ได้อยู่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  โอ้โหเผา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 ดีมาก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  โอเคครับโอเคครับขอแค่ carry เผาได้เนาะเฮ้ยอิซานางิผมไปแล้วอะ ปืนใหญ่ก็ทำอะไรไม่ได้ สาบไปเฮ้ยปืนใหญ่มันสาบได้นี่นะผมลืมไปผมเอาปืนใหญ่สาบมาแย่ละแย่ละเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย สวยละสวยละเฮ้ยตายยังโอเคครับไม่ยากเท่าไหร่ครับผมได้อยู่ครับประมาณนี้ครับนึกว่าจะไม่ตายเนาะเผามันดีมากแล้วก็อิซานางิครับโอเคครับจบบาละ อ่ะแล้วก็ปลดล็อกร่างจริงของแมวคอแซกครับผม แล้วก็30กระป๋องแมวครับอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าตามันดีกว่าครับผม โอเคครับผมนี่คือร่างจริงของเจ้าแมวคอแซกนะครับเป็นเจ้าแมวองครักษ์หลวงครับผม อ่ะปกติเจ้านี่จะตีซากเป็น damage มหาศาลครับผม แต่ร่างจริงมันเพิ่มตีเอเลี่ยนมาด้วยเนาะแล้วก็ป้องกัน wave ครับอ่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม